โอเคครับก็สวัสดีท่านนะครับผมวันนี้ก็จะมารับโค้ดนะครับ ทุกคนก็ตอนนี้โปรลีกกำลังจะแข่งอยู่นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมเข้ามารับโค้ดกันด้วยนะครับ ตอนนี้ ยอดคนดูก็ครบ150,000แล้วนะครับ ทุกคนกดรับไปเลยเป็นท่าทางนะครับ ปั๊บโอเค แล้วก็เป็นบัตร diamond กับบัตรสุ่ม skin ปืนรับไปเลยสวย แล้วก็จะมาสุ่ม ปั๊บ ไม่ได้ครับ ก็ สุ่ม skin ปืน ยังไม่ได้ครับผมก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับ ตอนนี้โปรลีกกำลังจะแข่งอยู่นะครับ ทุกคนเดี๋ยวก็ นี่เลยครับจะเป็นท่าทางที่เราได้มาครับ ทุกคนก็ นี่เลยครับ เดี๋ยววะ นี่ครับท่าทางงุ่มง่ามนะครับ ทุกคนเย็ดเค นี่โปรลีกกำลังแข่งอยู่นะครับทุกคนเป้าหมายก็มีประมาณนี้นะ ไหนวะ เป้าหมายที่ GM เขากำหนดมาให้ดูครบอะครับ เอ้าไม่เห็นอะโอเคครับก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับ ตอนนี้โปรลีกกำลังแข่งอยู่นะครับทุกคนก็มาดูสักหน่อยนะ นี่เลยนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนถ้า คนดูครบก็จะได้ตามกำหนดครับ ตอนนี้คนดูก็200,000แล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ โอ้มีคนกด dislike เยอะเลยนะครับ ทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมรับด้วยนะครับ ไปละ แล้วมาผมจะมาสอนรับอีกนะครับ ทุกคน ก็ชอบลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ไปละครับ มีเรื่อยๆครับมีแจกเรื่อยๆครับ GM อ่ะ